คนที่เกิดในปีมะแมปีนี้เดือนนี้นั้น รีบเช็คด่วน ดวงชะตาชีวิตในเดือนนี้ ดวงการงาน การเงิน และวิธีแก้ดวงตกของคนที่เกิดในปีมะแม คนที่เกิดในปีมะแมนั้นต้องรู้ไว้ เพื่อจะทำให้วิถีชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น โดยเฉพาะในปีนี้เดือนนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในปีมะแมปีแพะนั้น มีโอกาสที่จะได้เติบโตและปรับเปลี่ยนในด้านการงาน ที่คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ คนที่เกิดในปีมะแมนั้น ควรยอมรับการเปลี่ยนแปลงและแนวคิดแบบใหม่ๆเข้ากับการทำงาน หรือถ้าหากทำงานเป็นทีมนั้นจะได้รับผลดีมากขึ้น ควรระมัดระวังเรื่องการจัดการเวลาและการจัดสรรแบ่งหน้าที่ให้กับทีมงาน หากทำงานด้วยความมุ่งมั่น ผลงานจะเป็นที่ยอมรับ และจะมีโอกาสในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูงมาก ส่วนเรื่องการเงินนั้น คนที่เกิดในปีมะแม การเงินของคุณในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถจัดการค่าใช้จ่ายได้ดี หากจัดสรรปันส่วนได้ดีแล้ว คุณมีโอกาสที่จะมีทุนที่จะมาทำธุรกิจให้เจริญงอกงาม แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังของคนที่เกิดในปีมะแมนั้น ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น และควรตรวจสอบการลงทุนที่มีความเสี่ยง หากสามารถบริหารได้ก็จะเป็นการดีที่สุด คุณจะสามารถเก็บออมและเติบโตทางด้านการเงินอย่างมั่นคง ส่วนด้านของความรักนั้น สำหรับคนที่โสดอยู่ในปีนี้เดือนนี้เป็นต้นไป มีโอกาสจะได้คบหาและดูใจกับคนที่คุณสนใจและเล็งไว้ตั้งแต่ต้นปี แต่ควรระมัดระวังเวลามีความสัมพันธ์ใหม่ๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนจนเกินไป จะทำให้เสียโอกาสและเสียความรู้สึก ค่อยๆศึกษาและพัฒนาไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจจะต้องมีความอดทนและเข้าใจกัน ดูแลความสัมพันธ์ ความรัก พยายามสื่อสารกันและเปิดใจเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น สุขภาพของคนที่เกิดในปีมะแมนั้น ด้านสุขภาพในปีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะหลีกเลี่ยงความกังวล ความเครียดที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ระวังเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอและการอดอาหารมากเกินไป ดังนั้นแล้วคนที่เกิดในปีมะแมควรดูแลตัวเองออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจก็ดี เพื่อให้คุณมีพลังพร้อมรับมือกับการงานและสิ่งท้าทายต่างๆ คนที่เกิดในปีมะแม ปีนี้นับว่าเป็นปีดี โดยภาพรวมแล้วมีโอกาสจะเติบโตและพัฒนาในหลายๆด้าน แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังคือแผนการวางแผนชีวิต หากคนไหนก็ตามที่เกิดในปีมะแมนั้น มีความลำบากขัดสน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน การเงิน หรือทางด้านของความรักก็ดี ให้ทุกท่านทำอย่างนี้จะถือว่าเป็นวิธีแก้กรรมปลดทุกข์ทำให้คนที่เกิดในปีมะแมนั้น หากทำตามอย่างนี้แล้ว คนที่เกิดในปีมะแมนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เราเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะดลบันดาลโชคลาภให้คนที่เกิดในปีมะแม ดวงจะไม่ตก ดวงจะไม่ซวย ดวงจะดีตลอดปีและตลอดไป หากท่านไหนก็ตามที่ทำเช่นนี้แล้ว ดวงเศรษฐีจะบังเกิดขึ้น อาจจะรวยในชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้ วิธีแก้กรรมชำระกรรมเก่า อย่างแรกให้ทุกท่าน คนที่เกิดในปีมะแมนั้น ทำบุญขอขมา ผู้เป็นบิดามารดา พ่อแม่ของตน โดยกล่าวเช่นนี้ ขอแด่พระผู้เป็นมารดาบิดาของลูก ข้าพเจ้า ซื่อ แล้วก็พูดว่ากรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าได้ร่วงล้ำก้ำเกิน ต่อหน้า ลับหลัง รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้บิดามารดาโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้ลูกด้วย แล้วก็กราบลงสามที และนี่ก็จะเป็นวิธีแก้กรรมจะทำให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะทำสิ่งไหน ไม่ว่าจะค้าขายอะไร ประกอบการงานทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนั้นเราจะลำบากอยู่ก็ตาม แต่เชื่อได้เลยว่าความร่ำรวยชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และข้อที่สองนั้นให้ทุกท่านถือศีล ศีลจะเป็นถ้าหากว่าใครถือศีลนั้นจะเป็นที่รักของเทพพรหมเทวดา มนุษย์และอมนุษย์จะเป็นวิธีแก้กรรมที่จะทำให้เหล่าเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายรักอมนุษย์ก็จะปกปักรักษาดูแลช่วยเหลือ นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้คนที่เกิดในปีมะแมนั้นหมดเคราะห์หมดเข็ญ และข้อที่สามให้ทุกท่านให้ทานแก่พระอริยเจ้าทั้งหลาย พระสงฆ์สามเณรผู้ยากไร้และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้อนี้นั้นจะทำให้โชคลาภบังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะค้าขายทำกิจการการงานอะไร ก็จะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า เงินก็จะไหลนอง ทองก็จะไหลมา อาจจะร่ำรวยแบบไม่รู้ตัวเลยก็ว่าได้ และข้อสุดท้ายนั้นให้เราเจริญสมาธิภาวนาไหว้พระทุกๆคืนจะทำให้เป็นที่สรรเสริญของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มนุษย์เทพพรหมจะบันดาลโชคลาภให้ให้เราไม่อับไม่จนไม่ลำบากอีกต่อไป ค้าขายทำอะไรก็จะดีไปหมด ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ดังนั้นแล้วคนที่เกิดในปีมะแมหากยังลำบากอยู่ให้ปฏิบัติเช่นนี้รับรองและการันตีได้เลยว่าปีนี้เดือนนี้ถือเป็นปีดีของคนที่เกิดในปีมะแม ขอเป็นกำลังใจให้หากท่านไหนที่ยังลำบากอยู่ หากทำตามสี่เคล็ดลับนี้แล้ว คนที่เกิดในปีมะแมจะไม่ลำบากอีกต่อไป โชคใหญ่จะรังเข้า จะทำให้ตัวท่านกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน หากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในปีมะแมได้ฟังคลิปนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุและสิ่งที่ท่านปรารถนาต้องการลงไว้ในคลิปนี้ รับรองว่าความฝันความต้องการของท่านนั้นจะเป็นจริงอย่างเร็วไวแน่นอน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราหมอดูโบราณ